มาจ้ะพี่น้องมาต่อกันกับ EP 2 ของการเตรียมครัวที่จะเปิดร้านชาไทยในฟินแลนด์กันนะคะพ่อใหญ่ไม้แล้วก็กำลังเตรียมรถลากแล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อที่มื้อนี้เฮาสิไปเอาตู้แข็งอีกหนึ่งตู้จ้า เราก็เลยไปลากรถลากเรามาต่อกันกับดากรถเราจ้าเราก็กำลังงมๆเศร้าๆหาหม่องเสียบไฟดากรถอยู่พี่น้องรถมนหลายกะเดยล้างออกมาก็มนคือเก่าช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำแข็งกำลังละลายเนาะจ้าขับรถมาประมาณ1ชั่วโมงตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านแล้วเนาะจ้าเฮาก็มารอรับของเลยจ้าเพราะว่าเฮาสั่งออนไลน์ไว้แล้วรอบ่โดนพนักงานเพิ่นก็เปิดประตูเอาตู้แข็งออกมาให้จ้า
Ottaa vähän eteenpäin. Okei.
มาแล้วจ้ะ โอ้ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้แม่ โอ้ ใหญ่ <laughs>
Ota puoli ylös
บ่หนักปานใดดอกค่ะ
แม่นแล้วเจ้าของยืนเบิ่งอยู่ซื่อๆแหมสิไปหนักจั่งใดเนาะพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้ะในที่สุดเฮาก็ได้ตู้แข็งมาเพิ่มอีกหนึ่งตู้จ้ะ พอได้ของขึ้นรถแล้วเฮาก็เดินทางกลับกันเลยจ้า ขับมาได้50กว่ากิโลเฮาก็ได้แวะพักปั๊มน้ำมันกันก่อนจ้า
พักเบรกก่อนจ้าเติมพลังก่อนนะคะ ระหว่างทางกว่าจะถึงบ้านอีก แต่ว่าอีกไม่ไกล อีก 20 นาทีก็ถึงบ้านเราแล้ว แต่ว่า
แต่ว่ามิเชลจะ
<laughs> มิเชลวิ่งรถ มิเชลวิ่งรถ เราก็เลยพักกินขนมกันก่อน ชากาแฟกันก่อนจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตึก ครัวของเราแล้วค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ไม่กำลังจะ เอา ตู้แข็งของเราลง
อีผมแม่ใหญ่จัง
นี่ละจ้าหน้าที่ข่อยก็คือเก่าคือเดิมเบิ่งๆซ่อมๆซอยพ่อใหญ่ไม้คือเก่าล่ะจ้า <laughs> เอาลงดีๆเด้อพ่อใหญ่อย่าให้มันขวมเด้อเจ้า ไปยู่ไปพ่อใหญ่ข่อยสิยู่ดากซอยเจ้าดอกพ่อใหญ่ไป <laughs> ตู้แข็งใบใหญ่ๆแบบนี้เฮาก็สิเอามาไว้เก็บตุนน้ำแข็งเนาะจ้าเพราะว่าเฮาต้องซื้อน้ำแข็งเป็นแบบถุงแล้วก็ร้านค้าร้านส่งอยู่ฟินแลนด์นี่เขาก็บ่เปิดเสาร์อาทิตย์จ้ะแล้วก็ปกติช่วงที่เฮาขายดีสิเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์จ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องบ่ให้น้ำแข็งเฮาหมดตู้จ้ะบ่จั่งซั้นงานงอกบ่มีน้ำแข็งขายในอาทิตย์นั้นอวสานแท้ๆจ้ะพี่น้อง
ในที่สุดเราก็เข้ามาข้างในได้แล้วโหใหญ่มากไม่ใช่ยืนอยู่ข้างๆสิไอติไทยดูสิเทียบกันดู เบิ่งพี่น้องใหญ่บ่ อันนี้ขนาด 420 ลิตร จุได้ความจุขนาด 420 ลิตรค่ะพี่น้อง
Tässä oli vaikka
ไปพ่อใหญ่ไป โอ้เราจะเอาเข้าประตูได้ไหมเนี่ย
Onko tää vähän liian iso?
เราจะเอาเข้าประตูได้ ไหม
Toivotaan, että se mahtuu tästä. Jos ei mahu, niin sitten ei se rupea vähän itse.
En mä ainakaan, mä rupeen vaan.
นี่ละจ้าสถานที่ห้องที่เฮาใช้เป็นครัวไว้ท่าเตรียมของต่างๆ ต้มน้ำชาไว้ท่าออกไปขายข้างนอกจ้ะ
ในที่สุดก็มาถึงข้างในจนได้
Ei, milloin se on?
เร็วยืนข้างๆนี่ลูกใหญ่ไหมโอ้ย
Minun te olette oikeasti vaikka mitä?
มิเชลแปลกใจว่าเอาตู้เย็นดำๆมาแต่ไสแม่ เพราะคราวที่แล้วที่ขนตู้แช่สีดำนี่เข้ามาน้องมิเชลบ่ได้มานำเนาะจ้ะ มิเชลบอกว่าตู้เย็นหลังนี้คือตาฮักแท้อีแม่พะนะ
ตู้เย็นที่เราเอามาวันนั้นนี่อันนี้คือครัวเราที่เราใช้ต้ม
Mami, kuinka paljon kahvia sulla?
น้ำชา
มื้อนี้ก็ประมาณนี้จ้า อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าว่าเฮาสิพาไปเฮ็ดอิหยังอีก ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า